ณตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับมีพัสดุนะครับ จาก นะพี่ๆสมาชิก นะครับแฟนเพจนะครับก็ส่งพระมาแบ่งปันนะครับ ก็ใครมีพระแท้ตามที่ผมลง นะครับแล้วก็อยากรู้ว่ามันแท้ไหมแล้วก็ขายได้ไหมแล้วขายได้เท่าไหร่ นะครับก็ส่งรูปมาก่อนนะครับหน้าหลังชัดๆยังไม่ต้องส่งพระมานะส่งรูปมาก่อนคุยตัวเลขกันก่อนว่าผมซื้อได้เท่าไหร่นะครับ นะแล้วท่านค่อยส่งมานะครับนี่นะครับถ้าเกิดผมได้แจ้งตัวเลขไปแล้วนะครับ นะโอกาสที่จะนะครับ ได้เงินตามที่ผมแจ้งเนี่ย 90% นะครับส่วนอีก 10% ที่จะไม่ได้ตามที่ผมแจ้งเนี่ยก็คือยกตัวอย่างกรณีพระมาถึงแล้วพระองค์นั้นเป็นผิวใหม่ผิวทำใหม่ผิวไม่เดิมซึ่งบางองค์เนี่ยในรูปมันจะดูไม่ออก นะฮะถ้าบางองค์ไหนมันเป็นผิวไม่เดิมเนี่ยผมก็จะแจ้งลูกค้าว่าผิวไม่เดิมแล้วผมจะขอส่งกลับแต่ถ้าลูกค้าไม่สบายใจที่จะส่งกลับก็ต้องตีราคากันใหม่ นะครับคือผมจะไม่ได้แบบเปลี่ยนราคาหรือเปลี่ยนตัวเลขลงถ้าพระมาถึงเป็นพระตรงตามรูปแท้ผิวเดิมก็คือผมจะไม่มีการต่อราคาลงเด็ดขาดนะครับมีแต่เพิ่มขึ้นถ้าเกิดมันสวยกว่าในรูป นะฮะแล้วก็นะครับแบบที่2ก็คือนะครับกรณีที่นะครับส่งมาแล้วนะครับปรากฏว่าบางองค์พระอยู่ในเลี่ยมแกะออกมาแล้วพระหูหักบินนะหรือว่าพระมีตำหนิที่ไม่เห็นอยู่ในรูปอันนี้อาจจะต้องคุยราคาใหม่แต่ถ้าเกิดถ่ายรูปเห็นพระนะครับ รอบด้านชัดๆเนี่ยก็นะครับตัวเลขตามที่ผมแจ้งแน่นอนนะครับอันนี้ก็3ชิ้น น่าจะเป็นมีปู่โต๊ะมีศรีนครมีเสือคำรามหลวงพ่อสุดนะครับประมาณนี้แต่ไม่รู้อันไหนชื่ออะไรบ้างนะ ต้องแกะดูก่อน นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าเสริมทัพนะครับวันนี้ นะครับใครมีพระอยากแบ่งปันก็นะครับส่งรูปมาได้นะครับค้นหาด้วยเบอร์โทรนะ 0618204116 0618204116 ค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับแนะนำอย่าโทรมาเป็นเบอร์นะครับบางทีผมใช้มือถือเปิดแผนที่บ้างไลฟ์สดบ้างผมไม่สะดวกรับสายให้ค้นหาด้วยเบอร์โทรแล้วก็ส่งรูปแล้วก็พิมพ์คุยในไลน์นะผมแนะนำอยากให้เป็นการพิมพ์คุยหรือว่าคุยทางไลน์นะครับหรือว่าเฟซข้อความเฟซเท่านั้นเพราะอะไรนะเพราะท่านเองจะได้มีหลักฐานการซื้อขายตามกฎหมายด้วยเพื่อความปลอดภัยของท่านเองนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับแต่ใคร ไม่ได้ส่งมาปล่อยแต่ว่าเห็นผมลงอยากเช่าก็ติดตามได้นะครับแอดไลน์ทางเดิมนะครับถามซื้อได้หรือไลฟ์สดทางช่องเมฆิน ราชันพระเครื่องนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ